ท่านแสดงว่าความสงบ กายสงบจิตเนี่ย เป็นเหตุให้เกิดปัญญาครับท่านอาจารย์ ทีนี้ก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันได้ว่าเพราะฉะนั้นก็ให้ไปทำความสงบกันอันนี้เลยต้องอาจจะเป็นทำให้คนที่เผินและไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าต้องไปทำให้สงบก่อนนะฮะต้องไปหาสถานที่หรืออะไรเพื่อให้เกิดความสงบก่อนจะได้เป็นเหตุให้เกิดปัญญาแล้วก็เอาข้อความอันนี้มาอ้างนะครับท่านอาจารย์
ค่ะ ก็ผิดตั้งแต่ต้น ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ก็ลืมแล้ว แล้วจะเข้าใจได้ยังไง ในความเป็นอนัตตา
ท่านอาจารย์ครับแล้วตามความเป็นจริงเนี่ยความสงบกายสงบจิตเนี่ยเป็นเหตุให้ปัญญาเจริญอย่างไรครับ
กุศลทุกอย่าง ตั้งแต่ขั้นทานขั้นศีล เพราะเหตุว่าจิตเนี่ยมากด้วยอกุศล เพราะฉะนั้นจะไปหวังว่าไม่ต้องมีทาน ไม่ต้องมีศีลเลย แล้วก็จะไปทำให้ หมดกิเลส เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งเห็นว่านะคะ กายวาจาแต่ละวันเนี่ยเป็นไปตามกิเลสใช่ไหม เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่รู้ว่าไม่ใช่เพียงหวังจะไปประจักษ์การเกิดดับ พยายามให้จิตสงบ แล้วก็จะรู้สภาพธรรมะ แต่กายขณะนั้นเป็นอย่างไร เพราะจิตอย่างไร และวาจาขณะนั้นเป็นอย่างไร เพราะจิตอย่างไร ก็ยังไม่รู้เลย และจะไปหวังประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมะ ไปทำให้สงบได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการฟังไม่ใช่ฟังด้วยความเป็นเราที่ต้องการ แต่ฟังด้วยการ เข้าใจความจริงทีละเล็กทีละน้อยว่าไม่ใช่เรา จึงจะสามารถที่จะ ละการที่เคยยึดถือว่าเป็นเรามานานแสนนานได้
กราบท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับในข้อหนึ่งที่ทรงแสดงถึงเรื่องของเหตุที่จะให้เกิดปัญญาคือการที่จะเป็นพหูสูต แล้วก็มีการทรงจำสุตตะไว้ เรื่องของการจำเนี่ยก็คิดถึงสมัยที่ท่านพระนนท์สามารถที่จะจำได้โดยตลอดแต่ว่าถ้าในยุคนี้นะครับก็อาจจะเหมือนกับมีการศึกษาโดยการจำในธรรมในหมวดต่างๆเช่นขันธ์ห้าหรือว่าอายตนะหรือว่าธาตุต่างๆเนี่ย อะไรจะเป็นประโยชน์ในการที่จะเข้าใจในสิ่งนี้หรือว่าจำในสิ่งนี้ครับท่านอาจารย์
ค่ะ ถ้าไม่มีความเข้าใจนะคะ จำเท่าไหร่จะเป็นพหูสูตรได้ไหม ท่องพระไตรปิฎกได้ทั้งเล่ม แต่ไม่เข้าใจเลย แล้วจะเป็นพหูสูตรได้ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้เลยครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้สำคัญที่ไปจำโดยไม่เข้าใจ แต่ว่าพหูสูตรต้องเป็นผู้ที่ฟังพระธรรมแล้วเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจจะชื่อว่าเป็นพหุ สูตรหรือว่าเป็นพหุสูตรได้ยังไง ฟังมากจริงแต่ไม่เข้าใจเลย นะคะกับฟังแต่ละคำ แล้วเข้าใจแต่ละคำแล้วก็เวลาได้ฟังอีกนะคะเพิ่มขึ้นก็สอดคล้องกันทั้งหมด เพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่มีจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นชื่อนะคะจะไปเรียกใครว่าเป็นพหูสูตรหรือว่าต้องจำไว้ไปจำไว้เยอะๆก็ไม่ใช่นะคะแต่ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยที่จะไม่จำเนี่ยเป็นไปได้ไหมเพราะเหตุว่าสภาพจำเกิดกับจิตทุกขณะ แม้แต่โมหะมูลจิตนะคะ ซึ่งมีอวิชชาเกิดร่วมด้วยมีโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วยไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีกิเลสอื่นเกิดร่วมด้วยนะคะ ก็ยังมีสัญญาเจตสิกที่จำเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องจำจำไม่ใช่เราแต่ว่าจำแล้วเข้าใจหรือเปล่า หรือว่าไม่เข้าใจแต่ก็จำแต่ถ้ามีความเข้าใจนะคะขณะนั้นก็จะไม่ลืมอย่างเดี๋ยวนี้ค่ะสิ่งที่มีกำลังปรากฏในขณะนี้นะคะมีจริงๆก็ลืมละ พูดเรื่องอื่นทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เห็นอะไรมาอีกละ ใช่ไหมคะ เห็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ทรงจำไว้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าความเข้าใจแค่ไหนถ้าความเข้าใจน้อยมากแค่ได้ยินแล้วก็ลืมนะคะกับการที่ไม่ลืม พิจารณาบ่อยๆมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นมีหรือที่เวลาเห็นแล้วจะไม่รู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ เมื่อนั้นแหละจึงสามารถที่จะละคลายการที่เคยยึดถือสิ่งที่ปรากฏว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดและถ้ามีการละคลายไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะสภาพธรรมะจะปรากฏตามความเป็นจริงไม่ได้ก็ต้องเหมือนเดิมคือพอเห็นแล้วก็เป็นคนเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยค่ะทั้งหมดต้องไม่ลืมว่าเพื่อเข้าใจ ลองทบทวนที่คุณวิชัยถามอีกทีสิคะเมื่อกี้
ครับพระองค์ทรงแสดงเรื่องเหตุให้เกิดปัญญาครับที่กล่าวถึงความเป็นพหูสูตรแล้วก็ทรงจำสุตตะไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแค่นี้ค่ะเราก็ต้องเข้าใจละพหูสูตรไม่ใช่เพียงฟังเยอะๆจำมากๆแต่ต้องเป็นผู้ที่เข้าใจ
ครับ
แต่ละคำ
ครับแล้วก็มีข้อความที่ว่าแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิครับท่านอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ยังแทงตลอดไม่ได้เลยเพราะว่าลืมแล้ว ใช่ไหมคะเห็นขณะนี้ก็ลืมแล้วว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้แล้วจะไปแทงตลอดได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้นก็รวบรัดสำหรับกว่าที่ปัญญาจะค่อยๆเป็นอย่างนั้นได้ จากการที่เป็นพหูสูตรนะคะคือฟังแล้วก็เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้น จนกระทั่งสามารถที่จะเข้าใจแต่ละคำจริงๆเช่นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้แค่คำเดียว รูปารมณะ วันโน สิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้นะคะจำไว้แค่ไหน ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ แค่ได้ยินนะคะ พอถามเคยได้ยินละ เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ แล้วก็วันนั้นก็หายไปเลยนะคะ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้คำนี้ก็หายไป มีแต่คน มีแต่สิ่งของ มีแต่เหมือนเดิมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแทงตลอดยังไงได้ ในเมื่อแค่นี้ก็ลืมแล้ว